ถ้าคุณเห็นคลิปนี้นะครับ
ใส่แมสแมสแมสก่อน
มันมีแค่พวกเราไงตอน
แมสก่อน
ใส่แมสก่อน
เออถ้าคุณเห็นคลิปนี้นะครับแปลว่าพวกเรามีทัวร์แล้ว เอางี้วันที่เราอัดคลิปนี้อยู่นะครับเป็นวันที่ครบรอบหนึ่งปีของคลิปที่เราไปเที่ยวภูเก็ต
โอ้ยจริงเหรอ
หนึ่งปีพอดีเป๊ะ
คือไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์นะรู้สึกเศร้า
อันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของเราก่อนที่จะหยุดอีกหนึ่งปี
เฮ้ยก้มลงเก็บเหรียญหน่อยเดี๋ยว
ไม่เอา
ชื่อของรายการของเรามันชื่อว่าอะไร
HowRU ทัวร์เดย์
นั่นหมายความว่าคลิปต่อจากนี้จะเป็น คลิปทัวร์ของพวกเรา สุดยอดจริงว่ะพอเข้าเกมปั๊บก็ต้องเรียกขึ้นเครื่องปั๊บ ตอนนี้เนี่ยเรามาทัวร์ภูเก็ตสองวันนะครับวันแรกเนี่ยเรากะว่าจะชิลๆเล่นๆขำๆแล้วเดี๋ยวจริงๆเนี่ยกิจกรรมหลักๆไปพรุ่งนี้
กี่เช้าจับ
ชวนคุณเนี่ยคุณก้าเนี่ย
กี่เช้าจับ
มาเล่นบาสที่เดคาลอนเพราะว่าคราวที่แล้วที่มาเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งชวนคุย
โอเคโอเค
เฮ้ยไอโอม ไอ้เหี้ยพวกมึงนี่แม่งน่ารำคาญจังวะ
การมาภูเก็ตครั้งนี้มันเป็นอะไรที่แบบยุ่งยุ่งวุ่นวายมากนี่จริงๆพรุ่งนี้เรามีไป activity ใช่ไหม
ใช่แต่ยังบอกไม่ได้แต่ต้องซื้อกางเกง
แต่ที่งงสุดเนี่ยคือกูเป็นตากล้องได้ไงวะตอนนี้
ไม่มึงเป็นตากล้องเลยใช่ไหม
ไอ้ก้าเล่นบาส
ไอ้ก้าก็เป็นตากล้อง
ปล่อยให้พวกเด็กๆมันเล่นไปของจริงยืนดูก็พอนี่เป็นไงผมเป็นซุปตาร์ล่ะ ยืนธรรมดายังมีคนมาขอถ่ายรูปอ่ะ ดูดิ
ขอแบบบราซิลเลย
โอเคครับผมก็ตอนนี้นะเรียกว่าร้านที่เราจะไปเล่นเนี่ยพาเรามามาเลี้ยงข้าวก่อนในร้านชื่อว่าไม้หมอนไงไง
ไม้หมอน
ไม้หมอน
ทำการบ้านมาผมเนี่ยพูดไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเล่นบาสไม่ได้เล่นมานานนะครับเดี๋ยวคืนนี้ต้อง save แรงไปเล่นด้วยแล้วก็ save แรงไปทำกิจกรรมพรุ่งนี้ด้วยเพราะว่าต้องมีหดเอ้ยเดี๋ยวบอกไม่ได้เซ็นเซอร์ปุ๊บ เออทางร้านก็เป็นคนจัดการให้ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจริงๆแล้วเราต้องไปที่ไหน
แล้วหลังจากกิจกรรมนั้นก็มี
แต่ที่แน่ๆเลยมันมีไฮไลท์อยู่อีกกิจกรรมหนึ่งบอกได้ไหม
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้เพราะว่ายังจองไม่ได้จองคอร์ดโอเคยังไงเดี๋ยวผมขอกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปเจอกันโชว์คืนนี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เอาจริงเราไม่อยากจะบอกเลยว่าเรามาวันที่สองแล้วเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันปีความความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยล้าแล้วก็มีตากล้องถ่ายเต็มไปหมด
จริงๆเมื่อวานเราไปเล่นมาแล้วนะครับแล้ววันนี้เราอาจต้องตื่นเช้านิดนึงนะครับเพื่อที่จะแบบว่ามาเสพบรรยากาศภูเก็ตหลังจากไม่ได้มาหนึ่งปีเนี่ยวันนี้พี่คนขับรถเขาบอกว่าเรามาซอยลมมณี
อ่า
ซึ่งซอยลมมณีเนี่ยเหมือนทุกคนจะมาเดินที่นี่แต่ผมไม่เคยเดินตอนแรกเมื่อคืนอ่ะตอนขับรถในเมืองผมรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมที่นี่มันมีความเป็นจีนจังเลยหนึ่งก็เลยบอกว่าเฮ้ยคนใต้เนี่ยเขาล่องเรือสำเภามา
อ่า
เออเรือสำเภามาจากจีน
คนจีนคนจีนเขาโลส
เขาโละสำเภามาที่ใต้
เอ้ยไม่ใช่ อ๋อไปคนจีน
ไม่ได้ใต้โละสำเภามาที่จีนไม่ใช่
คนใต้นั่งเรือสำเภามาที่จีน
คนคนจีนนั่งเรือสำเภามาที่ใต้
อ๋อภาคใต้มันก็เลยแบบสถาปัตยกรรมแบบจีนๆเออใช่ตอนนี้ทีมงานผม
คนจีนเยอะ โอเค ต้องบอกว่าถ้าอยากได้วิวแบบนี้นะครับไปเดินแถววัดมังกรเยาวราชก็ได้ <laughs> วิวเดียวกันเลยไม่ประเด็นคือประเด็นเราจะไปไหน
ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินหาร้านแบบเช้าเช้า
เฮ้ยกินกินกาแฟปะ
ขอกาแฟสักแก้วคุณจะเอาร้านนี้เลยอ่ะคือตอนนี้ร้านกาแฟเต็มไปหมดเลย
จริงไม่แต่ว่าผมอะเคยคุยกับเอ่อเคนโดเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ร้านกาแฟทุกร้านอะกาแฟ
อ่า
standard หมดแล้ว
อยู่ที่ว่า location
ใช่คือเขาเรียกว่าเทคโนโลยีตอนนี้ทำให้ทุกคนเข้าถึงกาแฟชั้นดีได้หมดแล้ว
แข่งกัน ผมงงมากเลยนะตะกี้เราไอคลิปคลิปที่แล้วเนี่ยผมย้อนกลับไปนิดนึงเฮ้ยเช้าเช้าหากาแฟกินซะหน่อยไหมตอนนี้เดี๋ยวเราเดินหาร้านแบบเช้าเช้า
เฮ้ยกินกินกาแฟปะ
ขอกาแฟสักแก้วคือตอนนี้ร้านกาแฟเต็มไปหมดเลยตัดภาพมาไอศครีมเชอร์เบต
ร้านนี้เขาขึ้นชื่อที่นี่
อ๋อเพราะว่ามีคนแนะนำมานะครับ
ก็คือไอ้การ
ก็คือมึงนั่นแหละ ทอรี่ไอศครีมนะครับเขาบอกว่าเป็นร้านเป็นร้านเด็ดของถนนนี้นะครับอ่ะแล้วดูไอคนที่มันอยากเข้านะมันนั่งเล่นเกม
ไม่ได้จะเล่นในมือถืออย่างเดียวแฟนนู้น
เบื่ออันนี้เล่นอันนู้นเบื่ออันนู้นเล่นอันนี้
นี่นะครับชื่อร้านว่า Tory Ice Cream นะครับ Taste of Phuket นะครับบีโกหมอย <laughs> บีโกหมอยนะครับต้องเป็นข้าวเหนียวดำอยู่แล้วเพราะว่ามี
นี่ภาษาจีนฮกเกี้ยนนะครับบีโกแปลว่าข้าวเหนียว
ดีกูมอย หมวย
หอยแปลว่าต้ม
ต้องสั่งมากิน
เอาหมอยมาที่หนึ่ง
แล้วมึงลืมบีโกทำไมผมอยากให้ดูนะคือมันดูแบบว่ามีชีวิตชีวามากเลยอะแล้วมันมีสาม layer ซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อนอันนี้มันเป็น root beer แบบสดๆซึ่งผมจะแอบลองชิมดู
อ่าพี่กลัวหมอยฮะ
คุณเคย
โอ้ยอร่อย
เฮ้ยจะไม่อร่อยได้ไง
อันนี้ทั่วโลกเลยนะ เอ ดับเบิลยู เนี่ยคือผมมาเดินไปถามกันเลยว่าใช่ เอ ดับเบิลยู หรือเปล่าถ้าเป็น เอ ดับเบิลยู จะกิน
เฮ้ยแต่อร่อยพอมันรวมกับโฟมข้างบนแล้วอร่อยมาก
อ่ะงั้นคุณ present อันนี้หน่อย
อ่าผม present นี้บีโกหมอยลูกคำว่าหมอยเร็วๆบีโกหมอยมันคือข้าวเหนียวดำต้มแล้วก็เสิร์ฟกับไอศครีม
อ่า อ่า
อร่อย
น่ากินมาก
อร่อยครับ
ขอกินหน่อย
อืมไม่หวานไม่หวานเฮ้ยเหนียวหีบสังขยา
อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
เหตุการณ์ที่เป็นปกติของวงเราเนะก็คือไปไหนฝนมันก็จะตก แล้วซึ่งตอนนี้คือเราจะมาโหน zipline นะฮะที่ Three Monkey ก็น่าจะไม่ได้แล้วกัน
แผนสำรองคืออะไรครับแผนสำรอง
แผนสำรองนี่ก็คือเราเรา
กลับห้องนอน
กลับ <laughs> มีคนอยากกลับห้องนะตอนนี้
ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงแบดนะครับไม่เคยเห็นการใช้คำว่าโรงแบดและไม่เคยเห็นคำว่าภูเก็ตใช้จอจานมาก่อนนี่วันนี้เราจะมาตีแบดกันเพราะอะไรเพราะว่าฝนมันตกความพร้อมของผมก็คือน้อยที่สุดคุณดูชุดพวกมัน
ใช้คำว่าเปลี่ยนแผนไม่ได้เพราะว่าตีแบดเนี่ยอยู่ในแผนตั้งแต่ day one
คือเราเรียกว่าเราตีแบดกันเป็นออกกำลังกายอยู่แล้ว
ออกกำลังกายจะบอกว่าเป็นยุคของแบดก็ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเสี่ยง
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่บอกยุคนี้เป็นยุคของแบดนั่นหมายถึงอีกหนึ่งอาทิตย์เราจะเลิกเล่น
อ่ะตลาดวายละอันนั้นนะ
อย่างนี้เราจะจัดแข่งกันนิดนึงเพราะว่าถ้ามาตีแบดมันก็ตีแบบปก ติไม่มีอะไรกดดัน
จะมี challenge นิดนึงคือถ้าใครเคยดูแบบคลิปเอ่อที่เราเล่นคอนเสิร์ตอ่ะผมจะทำท่านี้ ในเพลงเลือกคนที่เขารักเราแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมี challenge กันว่าใครเป็นที่หนึ่งเนี่ยไม่ต้องทำเพราะฉะนั้นถ้าเราวันนี้จะมีคนทำแบบเนี้ยสี่คน
ผมไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ
ไม่ใช่ผมแน่นอนเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมเก่งสุดในนี้ดังนั้นจะไม่มีคลิปผมทำหัวใจอย่างนั้นแน่นอนให้คนที่เล่นน้อยที่สุดในวงเนี่ยแข่งกันก่อนดีกว่า
อ่ะมาได้ผม
ก็คือ
ผม
คุณกิตกับคุณตูน
อ่ะมาผมกับตูนก่อนเริ่ม battle
ผู้เสิร์ฟคุณตูนเนี่ยเขาจะมีเทคนิคการร่ายรำก่อนที่จะเสิร์ฟเสมอ
แต้มแรกก่อนเลยคุณคุณกิตเสิร์ฟก่อนใช่ไหมครับ
นี่เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยได้ว่ะ
อยากทำอยากทำอยากทำมันอยากทำมากมันลำดูมันลำ
คู่แรกฮะคู่คุณตูนกับคุณกิตครับตอนนี้คุณกิตก็ชนะนะครับให้คุณกิตไปพักก่อนต่อไปเป็นสายที่สองนะก็คือสายของผมกับคุณโอมอ่ะเรามาเจอกัน
เฮ้ยเป็นไงล่ะ ออกดี เฮ้ยเกม เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว คุณมีอะไรจะบอกกับฝั่งตรงข้ามไหมครับ ผม no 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 stop stop โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
อ่าหนึ่งศูนย์
เฮ้ย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคู่เมื่อกี้ก็ผู้ชนะก็คือคุณเตนะครับแต่ว่าคุณกิตเนี่ยถือว่าทำได้ดีไหมครับทำได้ดีไหมคู่แข่งของคุณ
สำหรับคนที่ไม่เคยมาตีระยะเวลาหลายปีนะผมให้เครดิตเขานะ
อ่าถือว่าเขาทำได้ดี
เขาทำได้ดี
ครับผมแต่
ถึงขนาดต้องให้ผมออกแรงเลย
อ่าคือตอนแรกคุณออมแรงอยู่
ตอนแรกผมไม่ได้ใช้แรงเลย
เขาเลยได้แต้มไป
แต่ได้แต้มไป
โอเคครับ
แต่ว่าพอรู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยมันได้นี่หว่า
มึงมึงอย่าโมเยอะไปรอไปรอรอบชิง
Ladies and gentlemen, this is welcome to the large fight Dayton แล้วมึงมึงต้องแบบแบบดันกูอะดันกูอะตอนนี้นะครับทั้งสองคนได้อยู่รวมลงในสนามแล้วนะครับก็เดี๋ยวยังไงเราไปดูโอ๊ย ไป เฮ้ย โอ้ย
ไอเด็กเมื่อวานซื้อ เดี๋ยวผมฝึกพวกมันทำท่าหัวใจก่อนเพราะเธอก็รู้ว่าฉันไม่เคยทำเธอ เดี๋ยวคอยดูนะครับคอนเสิร์ตคืนนี้นะครับติดตามชมใครที่อยู่ภูเก็ตวันนี้ไม่ต้องงงนะครับมันเป็นคอนเทนต์ของเราเองนะครับเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีหัวใจหรือว่ายิงธนูของกิจอยู่ในคนอื่นอีกหลายๆทีนะครับคอยดูนะ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปตีแบตต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ก้านไปตีแบตพักผ่อนด้วยนะครับเจอกัน
ตอนนี้เราได้ผลปีศาจอยู่ในมือเราแล้ว
เอาจริงนะ
เป็นจักรพรรดิ
ทริปนี้เนี่ยแม่งโคตรไร้สาระเลยกิน
ลูปี้
ตีแบตนอน กินตีแบตนอน
ก็วันนี้เราอยู่ที่ร้านเคปภูเก็ตเมื่อกี้ผมกับคุณเตคือน็อกน็อกกันในห้องเลยนะแบบหลับปุ๋ยอะเดี๋ยวเรากินข้าวแล้วก็น่าจะกลับไปพักผ่อนแล้วก็ขึ้นเล่น
แบตไปหรือยัง
สรุปผลแบตคือคุณเตเป็นผู้ชนะ
ผมชนะอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งสี่คนจะต้องทำหัวใจผมไม่มีปัญหาผมทำทุกวันอยู่แล้ว
ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ผมอยากจะบอกนิดนึงว่าถ้าเกิดวันนี้นะกล้องจับไปหาใครแล้วแม่งไม่ทำนะ
บอกเลย
เราจะมีบทลงโทษ
โดนลุมกระทืบ โดนลุมกระทืบแบบลูกผู้ชาย
อาจจะผมขออย่างหนึ่งได้ไหมคือการที่จะทำหัวใจอ่ะมันจะมาทำแบบ เขินๆไม่ได้มันต้องแบบ
นั่นคือไม่ต้องวาดต้องวาดอย่างนี้ต้องวาดอย่างนี้ตึกตึก วาดอย่างนี้นะ
ไหนขอโอเค โอเคงั้นวันนี้ที่ร้านเคมนี้เราขอกินข้าวแบบเต็มที่กัน
สบายสบาย
แบบเต็มที่
เราจะลงเป็นอินเสิร์ตภาพให้ว่าร้านนี้คือร้านนี้บรรยากาศดีมากนะครับ ครับก็วันนี้ <laughs> เอเนจีไม่มีแล้ว
วันหลังจะไม่ตีแบตละ
ถ้ามีก็ต้องเผื่อเวลาพักหน่อยละ
เอาไอ้นี่มันอยากเล่นไงก็ทริปนี้นะครับก็เป็นทริป warm up ก่อนที่จะไปทัวร์กันทั้งปี
เย้ยนี่แค่ warm นะเนี่ย
เนี่ยนี่ warm up
เหรอ
warm up เพราะว่าคอนเทนต์หลักเราไม่สำเร็จไงฝนมันตกไงหวังว่าปีนี้จะได้ทัวร์ทั้งปี
สาธุ
เพราะว่าไม่งั้นรายการนี้ก็จะต้องหยุดชะงักไปรอดูหัวใจของพวกมันสี่คน บนเวทีนะครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนขอบคุณมากครับ